สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะหั่นบุตรชมพูต้นนี้กันนะคะ ที่เห็นคือเหลือสองใบแค่นี้ เป็นไม้นำเข้านะคะ คือเรานำเข้ามาจากประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นต้นที่สวยมาก แต่ว่าด้วยความที่เขาด่างเยอะมาก พอนำเข้ามาด้วยด้วยการขนส่งและการแพ็คทำให้เหลือแค่นี้นะคะ เหลือเหลือแค่สองใบนี้ ก็ยังคงความงามในใบสองใบนี้อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีภาพต้นฟอร์มเต็มๆของเขาให้ชมนะคะ ถ้าใครสนใจเราจะแบ่งในราคาที่เบาลงนะคะ คือชิ้นตาละ สามหมื่นสามพัน ปกติชิ้นตาของเราจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ บุตรชมพู แล้วก็บุตรมิ้นท์ด่างจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้เราจะแบ่งในราคา สามหมื่นสามพัน ใครสนใจลองดูก่อนได้นะคะ อ่ามาหั่นเลยนะคะสองใบแล้วก็หั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสามชิ้นนะคะ ส่วนแม่เราจะเราจะแบ่งไหม
ขอดูแลไว้ก่อน
ส่วนแม่ของเขาเดี๋ยวขอดูแลก่อนนะคะ ถ้าฟื้นตัวยังไงค่อยมาแบ่งทีหลังนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ